แต่พอมาถึงตรงผมอ่ะผมมาแล้วผมมองไม่เห็นไงไม่เห็นอีกทีก็คือระยะแบบเมตรเดียวแล้วประเด็นก็คือเรือเขาไม่มีไฟแล้วผมก็ไม่ได้สังเกตเลย
แต่ส่วนผู้ขับขี่เนี่ยจากฐานข้อมูลนะครับ ชื่อและก็นามสกุลเราตรวจสอบแล้วเนี่ย ไม่พบ ในฐานข้อมูลของกรมเจ้าท่า
น้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือลำดำมาคู่กับผมใช่ไหมครับมาจนถึงประมาณตรงนี้แล้วลำดำอ่ะเห็นเรือหางยาวที่ข้ามฟากมาเห็นมาก่อนแล้วเขาก็เห็นใกล้ๆเหมือนกันนะแต่เขาก็หลบทันแต่พอมาถึงตรงผมอ่ะผมมาแล้วผมมองไม่เห็นไงไม่เห็นอีกทีก็คือระยะแบบเมตรเดียว แล้วประเด็นก็คือเรือเขาไม่มีไฟแล้วผมก็ไม่ได้สังเกตเลยแบบไม่มันไม่เห็นจริงๆครับ มันก็เห็นก็คือระยะเมตรสุดท้าย ก็คือค่อยเห็น ใช่ครับเพราะว่าไม่มีไฟกระชั้นชิดแล้วครับใช่ครับ
คือกระชั้นชิดแล้วอยู่ตรงหน้าแล้ว แล้วเราไปไหนกันมา
ไปกินข้าวครับไปกินข้าวร้านตรงเนี้ยครับตรงมันชื่อ
ที่ไหน
ลุงอู
อ๋อลุง
ใช่ครับตรงเนี่ยครับบางกระเจ้า
มาจากไหนกัน
มาจากตรงสะพานกรุงเทพเนี่ยครับ
อ๋อ
มากินข้าวกันครับ
ก็มากันทั้งหมดกี่คน
ทั้งหมด9ครับก็ตกใจครับ ตกใจไม่คิดว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เออตกใจครับนะ
เราไม่นึกว่ามันจะเกิด
ใช่ใช่ใช่ตกใจครับตกใจยอมรับว่าตกใจ
เรือทั้งสองลำเนี่ยมีการขึ้นทะเบียนและคนขับเนี่ยมีใบท้ายเรือต้องถูกต้องไหมครับ
จากข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อันนี้ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย ทางเรือเจ็ตสกีเนี่ยเขาได้รับใบอนุญาตใช้เรือ นะครับ ในข้อมูลเบื้องต้นตามฐานข้อมูลของกรมเจ้าท่านะครับ เขามีใบอนุญาตใช้เรือนะครับ แต่ส่วนผู้ขับขี่เนี่ยจากฐานข้อมูลนะครับ ชื่อและก็นามสกุลเราตรวจสอบแล้วเนี่ย ไม่พบ ในฐานข้อมูลของกรมเจ้าท่าว่าได้รับประกาศนียบัตรผู้ควบคุมเรือหรือเปล่านะครับ
แล้วส่วนเรือโดยสารนะครับ
เรือหางยาวจากฐานข้อมูลก็ไม่พบเหมือนกันนะครับ ว่าได้รับใบอนุญาตใช้เรือ แล้วก็ มีประกาศนียบัตรผู้ควบคุมเรือหรือเปล่า อันนี้ไม่มีเหมือนกันนะครับ ยังไม่พบ
เรือเราไม่มีไฟลุงยูนใส่ไฟไหม
ลุงยูนอ่ะเขาใส่ไฟเพราะคนงมอ่ะ เขามีไฟฉายอยู่เห็นไฟฉายอยู่ครับเดี๋ยวผมขอแค่
อ่า
เขา
นี้ครับ
ครับ
ขับมาเร็วไหมคะพี่
ขอ
เขา
เร็วเร็วครับ
ถ้าความเร็วให้พี่ลองดูจาก0ถึงประมาณ100เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่
อ่า
0 ถึง100เนี่ยความเร็ว
เร็ว เร็วครับถ้าไม่เร็วอ่ะ คิดว่าเครื่องจะตกน้ำไหม
เครื่อง อืม
คนอ่ะก็ดูรอยที่ยุบที่เรือได้นี่ครับ
อืม
ก็ไปดู
ครับครับความจริงแล้วใช้คำว่าพี่เองก็เกือบจะไม่รอดได้เลย
ใช่เลยครับถ้าผมล่วงน้ำผมก็ไม่รอด
ถูกไหม
อืม
ถ้าผมล่วงน้ำผมก็ไม่รอด
ได้ได้ ครับครับ
ตอนนี้อยากจะฝากอะไรถึง คู่กรณีไหมคะ
ก็ ทุกปัญหามีทางออกคุยกันดีกว่าครับ
หลังจากเนี้ยครับมีการได้พูดคุยกับทางฝั่งของคู่กรณี
ก็เดี๋ยวเย็นนี้ครับเพราะตอนนี้อาจจะเข้า ทำเกี่ยวกับทางคดีอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเย็นนี้ก็ถึงจะต้องไป
อาครับ
ดู คนเจ็บผู้เสียหายต่างๆเนี่ยว่าจะช่วยเหลือเยียวยากันยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม ตรงนี้ ก็คือเราก็พร้อมที่จะเข้าไปดูแล
ก็ยินดีครับ
ปกติน้องขับบ่อยไหมครับ
ก็ขับบ่อยครับ
ขับบ่อยอยู่ใช่ไหมครับ
ครับปกติก็เล่นอยู่ ในบึงปิดอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วโดยปกติแล้วแบบก็คือขับกันปกติก็มาเหมือนกับมาทานข้าวมาอะไรกันปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมพ่ออยากฝากอะไรถึงทางครอบครัวของ
ก็
ฝั่งนู้นก่อนไหม
ถ้า มันเลือกได้ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นหรอกครับเพราะว่า ทุกคนทุกฝ่ายก็ได้ผลกระทบกันหมดครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ